เฮ้ย โอ้โห เชโดก็น่ารักอ่ะ โอ้ย เสียงดัง เสียง เสียงดังแป๊บนึง เสียงดัง เสียงดัง เอาละครับทุกคน ก็มาโผล่กับเกมอะไรก็ไม่รู้ เกมใหม่ เกมนี้มันเป็นเกมฟรีนะ ผมเห็นมันผ่านมันเหมือนแบบเกมเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์อะ แล้วมันน่ารักอ่ะ แถมมันเกมฟรีด้วยน่ารักมาก ก็เลยโดนตกไปอีกแล้วครับ เดี๋ยวตั้งชื่อก่อนไอ้หนูนี่ต้องเป็นแฮมทาโร่นี่ let's go เอาละ หิวน้ำหิวข้าว What หิวอะไรนักหนาวะ ไปไอ้หนู อ๋อกำลังมา โอเคโอเคผมเตรียมน่ารักชะมัดเลย <laughs> กิน โอ้โห กิน อร่อยไอ้ยสูมได้ด้วยเอ้ยสูมได้สูมได้ น่ารักเฮ้ยน่ารักจังโอ้ โหยืดเส้นยืดสายเอาหิวน้ำ เอาน้ำนี่ไงน้ำน้ำไป กินไปไอแฮมทาโร่น้อย โหดม ดมมันจะ เฮ้ยไม่อร่อยเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยน่ารักว่ะ ซื้อเพิ่มได้ไหมเนี่ยเออหนูเพิ่มไม่ได้มันจะต้องแบบปลดล็อกอีกเบลห้า โอ้โหหลับ อ่ะฮะ เราต้องรอถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย รอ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  เดี๋ยวนะเขาศึกษาก่อนว่ามีอะไรให้ทำบ้าง โอเค ห้องนี้อาบน้ำอ๋ออันนี้ส้วม ส้วม อาบน้ำ ฮะแต่งแต่งตัว เฮ้ยสนใจว่ะ คืออะไร แต่งตัว โอ้ ถ้าถ้าคลิกไปจะไปซื้อได้ไหมอ๋อเอายัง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  เฮ้ย เอ้ย แฮมทาโร่คงต้องแต่งตัวให้ไอ้แต่เฮ้ยโอ้แพงมาก แพงชะมัดเลย โอ้ยเฮ้ยหมวกโชกุนเจ๊เท่ว่ะเฮ้ย ไม่มีจะหมวกน่ารักกันว่ะ เอาเอาไว้ก่อนตังเรามีน้อย อ๋อนี่คือวิธีเล่นโอเคช่างมัน ตอนนี้อะไรอัปเกรด อ๋ออัปเกรดบ้านโอเค ฮะพีคืออะไรเดี๋ยวเข้าบ้านกัน อันนี้อะไรอะทาสีเหรอ อันนี้ อ๋อเสื้อผ้า แข่งขันได้ด้วย เฮ้ยอะไรอะ ออนไลน์ quick play เฮ้ยออนไลน์เอาออนไลน์ดิครับรออะไรล่ะ เล่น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  ไปแล้ว ไอ้หนู ไอ้หนูง่วงไหมเนี่ยอ่ะง่วงก็ไปนอนก่อนไปนอนเพิ่มนอนเพิ่มนอนเพิ่ม นอน นอนไม่ได้นอนไม่ได้เหรอ อ๋อโอเค ไปงั้นไปเล่นไปฉันนอนไม่ได้ไป ออกกำลังกายแล้ว หนึ่งทับสี่ เฮ้ย อะไรอะ คืออะไร อ๋อ springboard โอ้โหโดดตึงตึงตึงโอ้โห โอ้โหที่โดดนี่จะพังแล้วเนี่ยหนูหนูโคตรจะอ้วนเลย โอ้ ลง โอ้ โอ้โอ้โห นี่หนูหรือสไปเดอร์แมนวะเนี่ยโดดลงโคตรน่ากลัวเลย ไม่หาห้องนานว่ะ หาห้องนานใช่ไหมโอเค งั้นแมวก็ได้ งั้นอ๋อนี่น่าจะเล่นกับบอทเหมือนจะเล่นกับบอทแฮะ Quick Play ซี พี ยู โอเค Novice แล้วกันอ่ะเอาแบบง่ายๆก่อน โอเคเราสู้กับ ฮะกินเหรอ แล้วแล้วทำไง อันนี้อะไร อ๋อไฟล์การ์ดโอเคอุ้ยชิบหายละโคตรช้าเลย คุกกี้คุก เอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นเออ โอ้โหไอไอมีคนไอ เออ โอ้โหเหลอโคตรดัง เอ้ยเอาว่ะ เดี๋ยว ขายตดอะไรวะ เออ เขาเรียกว่าระบาย โอ้โหตายเหม็นโอ้โหกิน สุดยอด เป็นการกินแข่งที่แบบโคตรสุดยอดเลยโอ้เออชนะว่ะ easy อะไรวะ ง่ายจัด แข่งต่อได้ด้วยวะแข่งต่อเลยครับลุยดิลุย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 กำลังมันเลย เฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย ฮะ ต้องทำไง เดินเดินก็ไม่ได้อ๋อ อะคืออะไรวะ เฮ้ยส้วมเตี้ยมน่ารักจัง แต่เมื่อกี้คืออะไรอ่ะอันนี้หาไกลเลย วงกลมวงกลมวงกลมโอเค ไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ ต่อต่อต่อยาวยาว เฮ้ยมันจะแซงแล้ว เออ สามดาวโดดโดดไปเลยเออ เอาว่าโคตรเซียนเฮ้ย easy ครับ โคตรง่าย ดาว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  easy บอกเลยไม่เท่าไหร่เอ้ยวงกลม วงกลมเออวงกลมอยู่นี่ สามดาวละชิว เฮ้ยดาวดาวดาวโอ้ดาวอยู่แรกเลย เออชิวครับชิว เอาผิดทางเอาไปนี่อะไรแล้วแล้วจะถึงแล้วจะถึง อะไร คืออะไร ดูดิสายกลหน่อยเอ้ยเฮ้ยดูสีดูสีเร็ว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 เออโอ้โห โคตรเฉียดฉิว เฮ้ย ขับแข่งอะไร อ้าว ชิบหายละ อ๋อ อะ อ๋อมีจังหวะเดียว โอ้โห อ๋อ ชิบหายละอ๋อ อ๋อแย่แล้ว แย่ละ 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 ไม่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 อ่ะ <laughs> มึนโคตรมึน เอาไม่เอาไม่เอาไม่เฮ้ย ไปละ ไม่มีค่ะไม่มีคำว่าพลาดไม่พลาดเด็ดขาดอุ้ย อุ้ยอือหือ เออ เออเอาดิเอา เอาไอ้ยพลาดเฉย เออ เออไปไปแฮมทาโร่คุงสู้ๆแฮมทาโร่คุงโอ้โหเขียวกระตีโอ้ยเฮ้ยวินเฉยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยได้ไงวะเฮ้ยชนะเฉยโอ้ทุบทุบบอร์ด เฮ้ยหนูใจเย็นๆโอ้ทุบทุบเลย โมโหจัด โอเคหกอ่ะเอ้ยเราหกอ่ะน้ำน้ำน้ำโด่งน้ำโด่ง สบายใจ เลยโคตรดัง อ๋อแรกอีกหืมเอ้ยเอาไม่ใช่อันที่สองเหรอ แล้วโอ้ย ติดคอติดคอ เอาชนะอยู่ดีครับหาตังค์ง่ายมาก โอเคโอ้เดี๋ยวเมื่อกี้ใครเอาหัวทุบโต๊ะวะโอ้โห ตังค์มีเจ็ดร้อย level up ด้วยเลเวลสามเนี่ย ทำอะไรต่อดีวะ อันนี้คืออะไรอ๋ออาบน้ำสกปรกหน่อยไปไปอาบน้ำไป อาบน้ำเฮ้ยอะไรคือ เฮ้ยหนูอาบน้ำไม่ประตูไม่ปิดเอ้ยเฮ้ยประตูปิดปิดหน่อยดิเฮ้ยออกกล้องเฮ้ย ก็เซ็นเซอร์หน่อยเซ็นเซอร์หน่อย โอ้โห โชว์โหอาบน้ำโชว์กล้องเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยยังไม่อายเลยเหรอโหสุดยอด อ่ะอ่ะสักหน่อยไป กินมาเยอะ แข่งกินมาเยอะเราต้องขับถ่ายออกบ้างเออ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยแอบดูไม่ได้แอบดูไม่ได้เอออย่าแอบดูดิ เรียบร้อย สุขสำราญ นะกับอาหารยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวขอลองดู อันนี้นอนที่นอนอันนี้ที่เล่นแล้วห้องนี้คืออะไรไม่มีแป้นบาสด้วยอะไรอ่ะ ฮะตู้เกมได้ไหม ไอหมานี่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่ได้ อะไรอ่ะ ฮะ ฮะเดี๋ยว อะไรอ่ะ หนึ่ง หนึ่งเมล็ดบวกสองอะไรวะ ก็คืออะไรเอาลองดูก่อน อ๋อเฮ้ยมี stat เออวิ่งเออไม่ไหวเออเหนื่อย อีกสักรอบอีกสักรอบอีกรอบนึงอีกรอบนึง ออกกำลังกายหน่อยนั่นแหละนั่นแหละเจ๋วเวลห้าหกไหมโอ้ไม่หกเออเหนื่อย กินเยอะกว่างั้นแหละไปหาออกกำลังกายต่อความไวเหรอสักหน่อยมา ฝึก ฝึกฝนความเร็วหน่อย ไปเลยแฮมทาโร่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้หักไม้หักเฮ้ย ไม้ถึงกับงอ <laughs> กินเยอะไปแล้วเราอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ย level up level ห้าแล้ว เฮ้ย strength ความแข็งแกร่งไป เราต้องแข็งแกร่งหน่อยเพื่อรองรับกับน้ำหนักที่มากขึ้น ไป เออ ดัน ดันบอลนั่นแหละ ดันบอลขึ้นไป ดัน เออ นั่นแหละ ต้องแข็งแรงหน่อย แล้วทำไงต่อ เอากินว่ะ มันต้องกินตลอดเลยหรือไง อะไร เฮ้ย โอ้ย ปุ๊บ เฮ้ย ตกใจนึกว่าบอลจะมาทับหัว อ่ะ อีกสักรอบสักรอบออกกำลังกายเสร็จก็ต้องกินต่อ แล้วเราจะผอมเมื่อไหร่เนี่ยเออหาเพื่อนให้แฮมทาโร่หน่อย เฮ้ย หนูขาว เฮ้ย หนูขาวอ่ะ หนูขาวนี่ฉลาดเหรอ ความฉลาดเหรอ เฮ้ย แฮมทาโร่สองเหรอ เฮ้ย วูดดี้เหมือนกันด้วย เอ้ตัวอะไรดี รักสะอาด อืม ไม่เอาไอ้หนูขาวดีกว่าเอ่อหนูขาว มีเพจไหมเนี่ย สามร้อยบาท เอาเฮ้ยตังค์เราเยอะ ตังค์เราเยอะ ซื้อไปเลย หาเพื่อนให้แฮมทาโร่คุ้มไหม เออ <laughs> ก็เกส <laughs> กูเกส ไม่ใช่ Google กูเกส เมียต้องเป็นชื่อ อุ้ยไอ้ยังไงไอ้โอ้ ลงแบบเนิบๆอ่าทำไมต้องเสียงทำไมต้องมีเสียงแบบโห ไม่ใช่โหดิน่าจะเป็นเสียงแบบ อ๋อน่ารักประมาณนี้มั้ง อ่า ต้องเป็น ริบบอน เออ ริบบอนฉลาดจะแล้วทำอะไรต่อ อ่า อ๋ออยากเล่น อ๋อเนาะอ๋อโอเคเลือกได้เลือกได้โอเค ริบบอนอยากเล่นมันไปเลย แล้วหลอดอันนี้คืออะไร หลอดหลอดนี่มันคืออะไรหลอดจะพังเหรอเฮ้ยแล้วของขวัญดูดู ของขวัญคืออะไรเอ่ย อะไร โอ้โห ฮะการ์ด ดาว ดาวแล้วนี้อ๋อโอเครู้แล้วอะไร อ่ะต่อไป เงินเงินเปิดไหมเงินตะปูเงินเอ้า ไอ้อีกสักทีหนึ่ง ดาวตะปูดาวเอ้า ดาวคืออะไรวะ จะเต็งเวลเก้าเอ้ยโคตรเอาบอกเลยแข็งแรงส่วนริบบอนอ่าเข้าห้องน้ำซะหน่อยอาบน้ำอาบน้ำ เฮ้ยขอลองดูดิจะปิดประตูไหมคงไม่แบบประเจิดประเจ้อเหมือนเจ้าแฮมทาโร่คุณนะ ยังไงเจ้าเขาให้ ปิดไหม เอ้ยแหมปิดด้วยวะโอ้รู้เรื่องรู้เรื่อง โอเค ส่วนเจ้าแฮมทาโร่นี่หิวโอ้ยหิวข้าวหิวน้ำโอเคโอเค มากินข้าวกันไปโอ้ย ฮะ มาเสียงมาอะไรวะ โอเคส่วนริบบอน ริบบอนไปไปเข้าห้องน้ำด้วย อย่าเพิ่งเรียราดอุ้ยอุ้ยหมด ชิบหายแล้วหมด อ๋อนี่คือหมด อ๋อเสียยี่สิบบาทโอ้โห ยังไงเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เอาอย่างนี้เลยเหรอ อิ่มแล้วนอนตรงนี้เลยเหรอกินน้ำก่อน โอ้สบายเลยกินเสร็จแล้วจะนอนต่ออย่างเดียวอันนี้ทำอะไรอ๋อไม่รู้จะทำอะไรงั้นไปออกกำลังกายไป เฮ้ยเจียดน้ำหมด เดี๋ยวละน้ำหมดเดี๋ยวให้ริบอนออกกำลังกายก่อนส่วนแฮมทาโร่ จะเติมน้ำผมเติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำเออ ของขวัญ เปิดมาเป็นอะไร ดาวเฮ้ยเงินสองร้อยโอ้โหสองร้อย ว้าวสองร้อยโคตรเยอะ เออเฮ้ยดูดูไปแล้วริบบอนเหมือนจะไม่อ้วนเท่าโอเค ทำไมนี่งอก็แสดงว่าอ้วนนั่นแหละ <laughs> เฮ้ยอัปเกรดลืมลืมขอลองดูหน่อยมันอัปเกรดอะไรได้ แบบมันหนีไปด้วยไม่ไหวไม่ไหว อ๋อแล้วเราแข่งออนไลน์คนมันไม่ค่อย หาห้องนานดิแข่งออนไลน์ งั้นเอาเป็นว่าแข่งกับบอทก่อนแล้วกัน master เลย แฮมทาโร่เราสุดอยู่แล้ว ไหนขอลองดูหน่อย master มันจะโหดขนาดไหน ไปเลยแฮมทาโร่คุงสู้ๆ เฮ้ย ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวนะ อุ้ย เฮ้ยฝั่งนู้นก็เอาเรื่องเหมือนกันนี่หว่า อุ้ยไอ้ผิดชิบหายละ ผิดเหมือนกัน <laughs> เอ้ยไม่เขียวอ่ะ เฮ้ยมันสามเหมือนกันแย่ละ เขียวเข้มเขียวเข้มอืมไม่เข้มว่ะ เขียวไม่เข้มเอ้ยหัวใจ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 อันสุดท้ายโอเค น้องกี่ดาวน้องกี่ดาว เฮ้ยไม่เท่าไหร่ วงกลมวงกลมนะสบาย นำแล้วนำแล้วตอนนี้นำแล้วเราอย่าพลาดก็ไป สับเหลี่ยมอ่ะนี่ไง เฮ้ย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  ไม่ได้แหลกไปแล้วครับบ๊ายบายแซงแล้วจ้า ไม่เท่าไหร่ เออนำโด่งเลยเราอุ้ยสี่ร้อยว้าวอุ้ยสี่ร้อยเลยเหรอ อ๋อสบายแล้ว งั้นรวยแล้วเรา <laughs> ทรงผมสาหร่าย <laughs> เอ้ยอันไหนดีวะเฮ้ย แฮมทาโร่แม่งดูปลาเดือดขึ้นมาเลยเขาใส่แผงคอ เฮ้ย เฮ้ยเอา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 มันน่ารักเกินโอเคเอาแบบ master เลยแล้วกัน เฮ้ยนี่ต้องริบบอนเล่นนี่แหละโหจะจะชนะไหมเนี่ย หายละ เออ ไป เออ โอ๊ยพลาดพลาดพลาดแย่ละ แย่แล้วเราพลาด เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยได้อยู่ได้แสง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  เอ้ย โอ้ยโอ้ยนิดเดียวเอง ไม่ได้ว่ะ โอ้ยโอ้ยดูมันสายก่อนโอ้ยโอ้ยอยู่มันสายก่อนดิ น่ารักเหรอสายก่อนน่ารักชะมัดเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ด่าอะไรไม่เคยเห็น เฮ้ยแย่ละ อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ อ๋อโอ้โหยากชะมัดเลย โอ้โหโดนใส่ยังโอ้โหยังยังยังแต่มันเอาเหมือนกัน แย่เจ็ดละดาวดาวเดียว โอ้โหจมเตรียมเลย โอ้ยอ้าวยี่กดผิดเอาเอาพอกเลยเรา <laughs> ชิบหายแล้วเนี่ยแล้ว เอ้ยโอ้โหชนะเฉยอุ้ยเกือบ เออกอดกอดเออกอดเข้าไปเอากินด้วยเอา <laughs> ดูดิยำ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 นี่น่ารักว่ะ <laughs> โอ้กินจุ โอ้โห เฮ้ยชิบหายละ อ๋อ เชียร์ดูพลาด เออเอาใหม่เอาใหม่อุ้ยโอ้มีคนไปสามแล้ว ไปสองแล้วสี่ต้องตามไม่ทันว่ะ เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นโอเค สี่เอ้ย เออห้าแล้วห้าแล้วตามมาแล้วตามมาติดติดเจ็ดแล้วแล้วเจ็ดแล้วแล้วเจ็ดแล้วจะผ่านมาได้จะผ่านมาได้เออแปดแล้วแปดแล้ว easy ครับ เอ้ยเท่าไหร่โอ้โหรีบอลเราสุดยอดเก้าแล้วว่ะเฮ้ย เฮ้ยเอาหงายท้องเลยกินไม่ไหวแล้ว <laughs> อ่ะอูตังมีสองพันสี่อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะแต่งตัวก่อนเอาแมวดีกว่าเอาไปลุ้นกันพัดหน้าว่าเราจะแต่งตัวพวกเด็กๆพวกนี้ให้มันน่ารักขนาดไหนดีกว่ามีตังตั้งสองพันสี่สุดยอดอะบอกเลยอ่ะวันนี้ก็หอมปากหอมคอละเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เอาเอามาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะแฮมทาโร่